French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศส เราขอความช่วยเหลือช่วยกด subscribe ช่อง French Kit ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เริ่มเรียน เราแนะนำ playlist prononciation เป็นคำแนะนำด้านการออกเสียงตั้งแต่เริ่มเรียนเลยค่ะ ส่วนผู้ที่สนใจ ในส่วนอื่นๆของการเรียน เช่นไวยากรณ์ คงชูเกซง เราแนะนำ playlist บทเรียนหลัก แล้วก็ในช่องยังมี playlist อื่นๆอีกด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Le français à l'oral parler comme un français numéro trois พูดยังไงให้เหมือนชาวฝรั่งเศสตอนที่สาม สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ฟังตอนที่หนึ่งและตอนที่สอง สามารถเข้าไปฟังได้ใน playlist Le français à l'oral เดี๋ยวเราทำลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป งั้นวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Le ne de la négation disparaît quand on parle. Ne ในประโยคปฏิเสธในภาษาพูดเราสามารถละทิ้งได้ มาดูตัวอย่างกันนะคะ Je n'aime pas le vin. Je n'aime pas le vin. ฉันไม่ชอบไวน์ ในภาษาพูดเราสามารถละ ne ได้นะคะ กลายเป็น J'aime pas le vin. J'aime pas le vin. มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Tu n'as pas faim. Tu n'as pas faim. แปลว่า แกไม่หิวหรอ เธอไม่หิวหรอ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัด ne de la négation ออก ก็กลายเป็น Tu as pas faim. Tu as pas faim. เสร็จแล้วจากที่เราเคยฟังกันมาแล้วใน Parler comme un français ตอนที่หนึ่ง Tu ถ้าตามด้วยสระเราสามารถละเสียง u ได้ ก็จะกลายเป็น T'as pas faim. T'as pas faim. เห็นไหมคะ จะสั้นขึ้นเยอะเลย ง่ายขึ้นเยอะ จาก Tu n'as pas faim กลายเป็น T'as pas faim นะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง Elle ne joue pas au tennis. Elle ne joue pas au tennis. แปลว่าหล่อนไม่เล่นเทนนิส ขั้นตอนแรกเราตัด ne de la négation ออก ก็กลายเป็นบรรทัดล่างนะคะ Elle joue pas au tennis. Elle joue pas au tennis. เสร็จแล้วจาก parler comme un français ตอนที่สอง Elle ถ้าตามด้วยพยัญชนะ จาก L E L L E L เราสามารถเปลี่ยนเป็น E accent grave ก็คือออกเสียงเป็น E ได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็น Elle joue pas au tennis. Elle joue pas au tennis. เห็นไหมคะ สั้นขึ้นเยอะเลย แล้วฟังง่ายขึ้น คือจาก Elle ne joue pas au tennis กลายเป็น Elle joue pas au tennis. ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ เราอ่านสองรอบแล้วเพื่อนๆลองนึกดูหรือว่าเอากระดาษมาเขียนดูก็ได้นะคะ แล้วออกเสียงตามว่าชาวฝรั่งเศสจะออกเสียงว่าอะไรนะคะ ประโยคแรก Il n'y a pas moyen. Il n'y a pas moyen. ชาวฝรั่งเศสจะพูดว่ายังไงคะ ชาวฝรั่งเศสจะพูดแบบนี้ค่ะ Y a pas moyen. Y a pas moyen. ก็คือขั้นตอนแรกจากคลิปนี้นะคะ ก็ตัดเนอออก กลายเป็น Il y a pas moyen. ทีนี้จากคลิปเอ่อ Parler comme un français ตอนที่สอง Il y a เราสามารถพูดแค่ว่า y a ได้เลย ดังนั้นจาก Il n'y a pas moyen ก็จะกลายเป็น y a pas moyen. Y a pas moyen ก็แปลว่าไม่มีทาง คือไม่มีทางที่จะทำได้ เหมือนประมาณว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ เหมือนกับมาจาก Il y a pas moyen de le faire แบบไม่มีทางที่จะทำได้อะค่ะ C'est pas possible ก็แปลว่าเป็นไปไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดที่สองนะคะ Il ne sait pas nager. Il ne sait pas nager. แปลว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น ชาวฝรั่งเศสจะพูดยังไงคะ ชาวฝรั่งเศสจะพูดอย่างนี้ค่ะ Il sait pas nager. Il sait pas nager. ก็คือขั้นตอนแรกตัดเนอออกใช่ไหมคะ กลายเป็น Il sait pas nager. ทีนี้จากคลิปเอ่อ parler comme un français ตอนที่สอง il ถ้าตามด้วยพยัญชนะ ตามด้วยคำที่มีพยัญชนะนำหน้านะคะ ก็ il ก็สามารถตัดเสียง l ออกได้เลยกลายเป็น e เฉยๆนะคะ จากอันนี้ il ne sait pas nager ก็กลายเป็น il sait pas nager เห็นไหมคะ สั้นขึ้นเยอะเลย ฟังง่ายขึ้น พูดง่ายขึ้น ต่อไปมาดูอีกคำแนะนำหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ อันนี้ง่ายๆ Le e des adverbes disparaît. E ใน adverbe สามารถละทิ้งได้ ดูตัวอย่างนะคะ Doucement doucement ก็สามารถตัด e ออกนะคะ ก็จะกลายเป็น doucement doucement แปลว่าอย่างเบาๆ อย่างค่อยๆ นะคะ ถัดมา réellement réellement ก็สามารถตัด e ตรงกลางออกไปนะคะ กลายเป็น réellement réellement แปลว่าอย่างแท้จริง ถัดมา rapidement rapidement ก็จะกลายเป็น rapidement rapidement แปลว่าอย่างรวดเร็ว ถัดมา lentement lentement ก็กลายเป็น lentement lentement แปลว่าอย่างช้า ถัดมา facilement facilement พูดอย่างชาวฝรั่งเศสก็จะกลายเป็น facilement facilement แปลว่าอย่างง่ายดาย ถัดมา difficilement difficilement ตัด e ออกนะคะ ก็จะกลายเป็น difficilement difficilement แปลว่าอย่างยากเข็ญนะคะ ถัดมา normalement normalement ก็จะกลายเป็น normalement normalement แปลว่าอย่างธรรมดา ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ spécialement spécialement ก็จะกลายเป็น spécialement spécialement แปลว่าอย่างพิเศษ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า Au revoir.